ใจปลูกได้ สี่สิบห้า วันเนาะครับ ประมาณ หนึ่งร้อย ต้น เป็นฟักทองลูกยาว
เนาะ
เป็นฟักทองสยาม
อืม
ก็ปลูกในลักษณะต้นเดียวเนาะ หนึ่งร้อย
ครับ
ต้นก็คือต้นพันธุ์ก็ เอ่อปลูกมาแล้วสองรอบนะครับ ก็คืออันนี้เป็นรอบที่สาม เพราะว่ารอบแรกเก็บไปแล้วนะครับ รอบแรกได้ สิบสี่ ลูกนะครับ แล้วก็แบ่งปันไปแล้ว แล้วก็รอบนี้ก็คือเอามาขยายเอง
สิบสี่ลูกนี้ที่ขายได้เท่าไหร่ครับ
นะครับ สิบสี่ ลูกตอนนั้นขายได้ประมาณ หมื่นห้าพัน
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมบ่าวเป๊กเกษตรแบ่งปันวันนี้ผมพาทุกท่านมาชมฟักทองเงือกสองใจของบ่าวพง เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูครับว่าผ่านไปประมาณสองอาทิตย์แล้วต้นเขาจะโตขนาดไหนเดี๋ยวมาพบกับบ่าวพงได้เลยครับครับสวัสดีครับบ่าวพงครับ
ครับ สวัสดีครับบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับ มื้อนี้นะครับพามาอัปเดตฟักทองเงือกสองใจปลูกได้
อ่า
สี่สิบห้า วันเนาะครับ ประมาณ หนึ่งร้อย ต้น
เป็นฟักทองยาวลูกยาวเนาะ
เป็นฟักทองลูกยาว เป็นฟักทองสยาม
อืม
ก็ปลูกในลักษณะ เอ่อ ต้นเดียวเนาะ หนึ่งร้อย
ครับ
ต้นก็คือต้นพันธุ์ก็ เอ่อ ปลูกมาแล้วสองรอบนะครับ ก็คืออันนี้เป็นรอบที่สาม เพราะว่ารอบแรกเก็บไปแล้วนะครับ รอบแรกได้ สิบสี่ ลูกนะครับ แล้วก็แบ่งปันไปแล้ว แล้วก็รอบนี้ก็คือเอามาขยายเอง
สิบสี่ลูกนี้เป็นมูลค่าที่ที่ขายได้เท่าไหร่ครับ
นะครับ สิบสี่ ลูกตอนนั้นขายได้ประมาณ หมื่นห้าพัน
อู้
หมื่นห้าพัน ครับ
ขายยังไงถึงได้หมื่นห้า
ก็มันเป็นช่วงกระแสและเป็นฟักทองที่อร่อยมาก แล้วก็ เอ่อ พอใครได้กินก็เกิดแบบอยากกินแล้วก็อยากเอาพันธุ์ไปต่อยอดอย่างนี้เขาก็ขอซื้อเมล็ดพันธุ์ไป ผมก็แบ่งปัน
โอ้
สิบ เม็ด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ครับ
นะครับ
อู้รายได้ดีมากเลยเนาะ
ครับก็แบบคือฟักทองสยามเนี่ยเป็นฟักทองที่เป็นของคนไทยแล้วก็หาหายากเนาะ
ครับ
มันเป็นลูกยาวๆนี่เป็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าอันนี้ลูกเอ่อลูกแรกเขาเรียกว่าตัวเมียเขาเพิ่งเขาเพิ่งออกเนาะ ก็จะประมาณนี้จริงๆลูกเขาจะยาวประมาณเกือบเกือบ
มันสี่สิบเซนเนาะ
สี่สิบ เซนนะครับ แล้วรสชาติดีนะครับ ก็มีวิธีการจัดการก็คือผมทำมาแล้วคือมันประสบความสำเร็จ ผมก็เลยมาทำต่อ ทำไมผมถึงไม่ปลูกลงดินนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้จริงๆมันถ้าปลูกลงดินมันปลูกได้ไม่กี่หลุมหรอกประมาณยี่สิบหลุม
ครับ
ก็ประมาณไม่ไม่เกินห้าสิบต้นเนาะตอนนี้คือผมปลูกได้เกือบหนึ่งร้อยต้น ก็คือว่าเราจัดสรรปันส่วนให้มันดูสวยงามด้วย แล้วก็วิธีการจัดการมันง่ายด้วยนะครับ ก็คือลักษณะการปลูกของผมก็คือ ผมจะปลูกขึ้นค้างนะครับ อะไรก็ได้คือถ้าปลูกลงขึ้นค้างอ่ะศัตรูข้างล่างเนี่ยมันเยอะมันก็สามารถหลีกเลี่ยงศัตรูในพื้นในในพื้นได้ในดินได้เนาะ
พวกมดพวกอะไรเนาะ
ใช่ครับคือพวกกิ้งกงกิ้งกือที่มาเจาะหรือมากัดกินน่ะมันมันมีเยอะเราก็เลยต้องมาจัดการแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับ ที่ผมทำไมผมมาปลูกนี้มามาดูต้นนี้เนาะ ผมจะเลี้ยงต้นในลักษณะที่เป็นแบบนี้ปกติอ่าต้นฟักทองเขาจะมีแขนงเยอะใช่ไหมครับ
ครับ
แขนงขึ้นมาแบบนี้เยอะแล้วก็จะมีหนวดอย่างนี้ใช่ไหมครับ การจัดการของผมปลูกขึ้นค้างคือผมก็จะให้เขาเลื้อยขึ้นมาข้างบนนะครับโดยใช้พลาสติกนะครับ พลาสติกมัดหรือเป็นถุงก็ได้ อ่าครั้งนี้จะเป็นข้างหลังเนาะอันนี้เป็นข้างหน้าเราก็จะมัดเบาๆ
เป็น เป็นฟิล์ม
นะครับ
ฟิล์มยืดเนาะ
ฟิล์มยืดก็ได้หรือเป็นพลาสติกถุงพลาสติกเราก็ได้นะครับมัดเบาๆนะครับ มัดขึ้นขึ้นเสาอย่างนี้นะครับ มัดอย่ามัดแรงนะครับมัดเบาๆเพื่อประคองเขาขึ้นเฉยๆนะครับประคองเขาขึ้นข้างบน นะครับเพื่อจะให้เขา ได้เลื้อยขึ้นใน ขึ้นข้างบนเนาะแต่นี่หนวดตรงนี้คือผมก็จะเด็ดออกนะ เด็ดออก นี่หนวดตัวนี้ทำไมเราถึงเด็ดเด็ดหนวดออกหนวดตัวนี้นะครับ
อ๋อ
มาดูมาดูต้นนี้หนวดตัวนี้เขาก็จะ เป็นแค่ตัวพยุงประคองเฉยๆ
คลองเนาะ
นะครับ อาหารเขาก็จะมาให้ตัวนี้เพื่อเลี้ยงเราก็ไม่เอานะครับเราก็จะเด็ดออกนะครับเราก็จะไม่เอาเราก็จะเลี้ยงเราก็ใช้ในการพยุงด้วยการช่วยเขาโดยเอาพลาสติกนี่ ประคองเขาขึ้น แบบนี้นะครับ อ่าไม่ต้องมัดแรงถ้ามัดแรงเขาก็จะก็เรียกว่าแน่นแล้วก็เขาส่งอาหารไม่ได้นะครับก็
มัดมัดหลวมๆเนาะ
มัดรวมๆนะครับนี่ก็นะครับก็
เผื่อให้ เผื่อให้ลำต้นเขาขยายได้ด้วย
ใช่ครับมาตรงนี้มาดูตรงนี้อีกทีหนึ่งแขนงตัวนี้นะครับแขนงตัวนี้ที่เขาแตกออกมาเนาะ บางคนเอาไว้เอาไว้มันก็แตกยาวแตกยาวออกไป ซึ่งแขนงตัวนี้เปอร์เซ็นต์ที่เขาจะติดลูกน้อยมาก ถ้าเราจะเก็บไว้เพื่อไปกินให้มันยาวกว่านี้ก็ได้เนาะไปผัดอะไรแกงก็ได้แต่ผมไม่เอาผมก็จะเด็ดทิ้ง
ครับ
เด็ดทิ้งเพราะอะไรเพราะว่าเขาจะแย่งอาหารเขาจะแย่งอาหารพวกนี้ต้องเด็ดออก เนี่ยเด็ดออกเลยครับไม่เอานะครับ เนี่ยอย่างอย่างลูกตัวนี้เนาะ
อ๋อ ครับ
ตัวนี้ผมก็เด็ดออกเพื่อเวลาอาหารเขาปรุงเพื่อทุกอย่างเขาจะปรุงอาหารที่ใบเนาะ
ครับ
แล้วก็ส่งอาหารมาที่ที่ลูก หรือส่งอาหารที่เป็นสัดส่วนของเขาเขาจะส่งไปหมดพอส่งไปหมด ทุกพวกหนวดพวกแขนงเนี่ยเขาจะถูกแย่งอาหารไปหมด แล้วพอแย่งอาหารไปลูกเขาก็ไม่ได้อาหารที่เต็มที่เขาก็สลัดลูกทิ้งเขาเรียกว่าไม่ไม่ติดลูก
ครับ
ติดลูกยาก
แล้วแล้ว
แต่นี่
แล้วดอกตัวผู้เนี่ย เห็นออกมาเยอะๆเนี่ย เรา เราต้องเอาออกด้วยไหม
ดอกตัวผู้มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเอาไว้ผสมเกสรเนาะจริงๆเราต้องเอาไว้ นะครับเพื่อไว้ผสมเกสร
เราต้องเอาไว้หมดไหม หรือว่าเอาไว้แค่
เอาไว้หมด
เอาไว้หมด
เอาไว้หมดเลยครับ เอ่อตัวนี้ไว้หมดเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะเอาไปเอ่อขยาย ไป ผสมเกสรต้นอื่นมันก็มีนะครับ
ครับ
ถ้าเราเราเอาเด็ดออกหมดหรือไว้ดอกสองดอกเนี่ยบางที ต้นอื่นเขาไม่มีดอกตัวผู้เราก็ต้องเอาดอกจากต้นนี้เพื่อไปผสมจากต้นอื่นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับก็คือ อาหารมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่แขนงเพราะว่าแขนงมันแตกออกยาวเนาะ มันจะยาวมากเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ พอมันยาวมากๆอาหารมันก็อาหารมันก็ส่งไป มันก็ส่งยาวๆไปเรื่อยเนี่ยมันก็ยิ่งยาวยิ่งยาวพอยิ่งยาวอาหารมันก็ส่งมาตัวนี้ พอส่งมาตัวนี้พวก ที่เป็นลูกอย่างเงี้ยเขาก็ เขาก็ไม่ได้อาหารพอพอไม่ได้อาหารเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยติดลูก แล้วมีคนถามอีกว่า ปลูกฟักทองอ่ะทำไมลูกมันถึงสีเหลืองแล้วลูกถึง เอ่อไม่ไม่ค่อยติดหนึ่งก็คือน้ำนะครับน้ำคือสำคัญฟักทองช่วงที่เขาต้องการน้ำคือช่วงที่เขามีลูก เนี่ยมาดูมาดูต้นนี้คือช่วงที่ช่วงต้นเล็กๆเราไม่ต้องไปให้น้ำเยอะนะครับเรามาให้ช่วงที่เขาเริ่มมีลูก อย่างเงี้ยนะอัดน้ำได้เลยนะครับแบบนี้ เนี่ยช่วงเขาจะมีติดลูกใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ยก็อัดน้ำให้เขาได้เลย ในเนื้อของผลไม้หรือในเนื้อของ อ่าทุกอย่างเขาจะมีน้ำ พอๆกับคนที่เขาต้องการน้ำเยอะ
ครับเขาบอกพ่อฟักทองก็เป็นพืชเขาเรียกพืชฉ่ำน้ำเนาะ
ใช่พืชฉ่ำน้ำเขาก็ต้องการน้ำเยอะฉะนั้นคือเวลาเรา เราปลูก ในช่วงที่เขาติดลูกนี่ต้องอัดน้ำ เหมือนพุทธทรงพุทราที่เขาต้องการน้ำเขาเรียกว่าฉ่ำน้ำ ก็ต้องการน้ำทุกอย่างผลไม้ที่มีน้ำเยอะๆก็ต้องให้น้ำพอให้น้ำปุ๊บเขาจะไม่ค่อยสลัดลูกทิ้งเพราะเขาได้กินน้ำเต็มที่
ครับ
ครับ
อ่าและการดูแลรักษาของเราเนี่ยการให้ปุ๋ยเราให้ปุ๋ยยังไงครับ
ของผมให้ปุ๋ยผมให้ขี้วัวเนาะให้ให้ขี้วัวตั้งแต่ปรุงปรุงดินตั้งแต่เริ่มต้นแรกนะแบบนี้ขี้วัวก็คือเนี่ย
ครับ
แต่ผมก็ใส่น้อยๆใส่ใส่ไม่เยอะนะ
ครับ
ก็ใส่เวลาเราปรุงดินก็คือ ขุดหน้าดินนี่แหละเราก็ผสมกับขี้วัวเข้าไป ก็ไม่ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับแล้วก็ผมก็ มีการบำรุงด้วยการฉีดฮอร์โมนน้ำหมักปลานะ
อ๋อครับ
ฮอร์โมนน้ำหมักปลาแค่นั้นเองนะครับ อ่าผมโชคดีไปอย่างตรงนี้คือ เอ่อแมลงเต่าแตงไม่ไม่ค่อยเยอะมันก็เลยดูใบเลยสวยแต่ก็กัดกินบ้างนะครับกัดกินอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะครับเราก็ขยันมาดูนะครับเฝ้าแล้วก็ค่อย ค่อยมากำจัดเขานะครับ
แต่เราก็ไม่ได้ใช้สารเคมีเนาะ
ไม่ได้ใช้ครับตรงนี้ไม่ได้ใช้คือเหมือนว่าสารเคมีมันก็มีผลกระทบเนาะ
ครับ
ครับก็ปลูกทุกอย่างที่ที่เรามีอยู่นะครับว่า เอ่อเราก็มีวิธีการจัดการยังไงเนาะในเรื่องของการปลูกพืชบางที เราไปซื้อปุ๋ยเคมีเราไปซื้อปุ๋ยเอ่อยายาฆ่าแมลงมันก็เพิ่มต้นทุนเนาะ ต้นทุนก็หลายร้อยบาทบางทีเราเราใช้ก็ได้ ใช้ความขยันใช้ความเอ่อ เอ่อเวลาว่างที่เรามีอยู่แล้วก็มาดูแลเขานะครับก็ มันก็ได้เอ่อสวยงามแบบนี้นะครับ
บ่าวพงต้นนี้ปลูกไว้อยู่ประมาณร้อยต้นนี้คาดว่าจะเก็บผลผลิตได้ประมาณกี่กิโล
ผมตีไว้ต่ำๆก็คือ ต้นละสองลูก
ต้นละสองลูกก็สอง
ก็คือสี่ร้อย สองร้อยลูก
สองร้อยลูกก็ลูกละประมาณกิโล
ครับ ลูกประมาณกิโล
ก็ประมาณสองร้อยกิโล
สองร้อยกิโลถ้าคิดไปกิโลละห้าสิบบาทก็คูณเข้าไป
ครับโอ้ก็
ครับ
พื้นที่หน่อยเดียวเองเนาะ
ครับ
ขอบสระเนาะ